ครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งความคืบหน้าของอัน ของแท้งน้ำนะครับ เบิ่งว่าตากับยายเพิ่นอัน เทพื้นไปฮอดใดแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับ ก็อันนี้แหละครับ ตากับยายเพิ่นก็ กำลัง เทปูนลงแล้วครับ หลังจากที่อันก่ออิฐ บล็อกไว้ เป็น อันล็อกขึ้นมาเป็น ไอ้ ไว้สำหรับเทปูนเนาะครับ ก็ อากาศมื้อนี้ก็อบอ้าวเด้อครับ มัน ฟ้าหลังฝนครับ มัน ค่อนข้างจะอบอ้าวครับ แดดบ่เท่าใดครับ แดดบ่แห้งเท่าใดแต่ว่า ร้อนอบอ้าวครับครับ ก็น่าจะ อีกพักนึงล่ะครับ กว่าสิแล้วของกระไดกระบะเดียวครับ น่าจะอีกกระบะสองกระบะพุ่นละ ก็กว่าสิเต็มนะครับ กับพื้นที่มันก็พอสมควรอยู่ แต่เดี๋ยว จะมาเบิ่งอันความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่ครับ ครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ้งความคืบหน้าของการเทพื้นมันครับ ไปเบิ้งกันครับ ก็ตอนนี้ ตากับยายเพิ่นกัดผสมอัน กระบะที่สองแล้วครับ วังหันเศร้ากินเขาอยู่ กำลังเริ่มผสมครับ วังหันมาอันปูนกับไส้มาน้ำไว้แล้ว เข้ากันแล้วบานที่นี้ ก็ที่ใส่หิน แล้วก็เอามาเท นี่แหละครับ ความคืบหน้าก็ ไปได้ไกลเติบแล้วครับ โครงสร้างเอียงก็มัดลวดไว้ดีแล้ว อิฐบล็อกค้ำบล็อกแล้ววังมื้อเช้านี่มันฟังฟังทางผุดมันส่งอันแตกแน่ครับ ปูนมันบ่ทันเสร็จโต ก็เอาลวดมัดไว้ก่อน แล้วก็เอาอิฐบล็อกค้ำไว้ครับ ก็นี่เดี๋ยวเหลือเทนี่อีกกระบะหนึ่งครับ ก็ เดี๋ยว Farmer Boy พาขึ้นไปเบิ้งทั้งเทิงครับว่า วิวทั้งเทิงมันเป็นจังไดครับ เดี๋ยวไปกันครับ ขึ้นได้บ่น้อนี่ โอ้ย โอ้ย ขอขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงในเด้อ ไปเจิมจักหน่อยกันนะ โอ้ยขันบันไดขึ้น ขันบันไดเบิ่งวิวทั้งเทิงจักหน่อยครับเออ โอ้ เบิ่งคือจังบ่สูงขึ้นมาก็สูงเติบอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ ก็ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาทั้งเทิงแล้ว กะสูงจากพื้นสามเมตรว่าสันครับ แต่ว่าขึ้นมาแล้วมันคือทรงสูงๆเถอะล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งให้ทั้งพุ่น ก็โอ้ปลาอันอันนี้เป็น อัน หมกม่วงนะครับ เห็นจังสีหมกม่วงแล้วก็ แซมด้วยมันสำปะหลังอยู่ครับแต่ว่า หญ้าหกซื่อๆว่าท่านได้ตัดครับ ว่างผลกะทิเป็นโซนถั่วลิสงโซนเดี๋ยวปลูกมะละกอครับ อันนี้เป็นแก้วมังกร แก้วมังกรบวกหญ้าครับหญ้าล้วนๆเลย เบิ่งฟังพี่ครับ ฟังผุนกับผุนเด้อครับ เดี๋ยวฟังผุนกำลังไถไว้สิไล่ปลูกไปเดี๋ยวปลูกน้อยนาครับ มาฟังพี่ ฟังพี่ก็เป็นแก้วมังกรอีกครับ ก็เดี๋ยวน้ำสิแลนมาแต่ทางผุนนะครับบอ อันบาดาลที่อยู่หมองหดนี่ฟ้าๆนี่แล้วก็ ยิ่งมานี่ มาขึ้นนี่ครับ แล้วก็ที่มาเขาถังนี่ละ เดี๋ยวทั้งเทิงนี่ผมติใส่อัน แผงโซลาร์เซลล์อยู่ เดี๋ยวก็เป็นวิดีโอต่อไปเนาะ ของกะทิเฮ็ดแทงแล้วของกะทิตั้งขึ้นได้มื้อนี้ ก็ฟังพุ่นโซนพุ่นเป็นผักหวานป่าครับตอนนี้ก็ สิเริ่มมัน เอาผลผลิตแล้วมันใหญ่เต็มที่แล้ว ทางพุ่นก็สิเป็น โซนลุ่มๆแน่เป็นกอไผ่ครับเห็นกำลังปลูกอยู่วัง วังหันกับปลูกกอไผ่อยู่พุ่นแล้วครับจังขึ้นมาเบิ่งนี่ เอางานเขาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ ก็คือสิได้ลงก่อนละครับอยู่สูงฟ้าฝน มาจังสิอันตรายครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Like กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Farmer Boy ในการทำคลิป ดีๆต่อไปนะครับ ก็ อันเดี๋ยววิดีโอแท่งน้ำนี่ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวรอบหน้ามาติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือเดินระบบน้ำยังไงก็จังค่อยมาเบิ่งกันครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ